ในเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่าเพิ่งไปพึ่งหมอพึ่งตัวเองพุทธองค์สั่งนักสั่งหนาว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่าไปหวังพึ่งใคร พวกเราส่วนมากก็มีอะไรก็จะวิ่งไปหาหมอ ทำไมไม่ดูแลตัวเองให้ดีก่อนสุขภาพของคนขั้นต้นเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ที่กินนอนตื่นขับถ่าย ตรงนี้ต้องชัดเมื่อเป็นงี้สุขภาพมันใช้ได้แล้วแถมมาด้วยขับถ่ายอาบน้ำอาบท่าเป็นเวลาสุขภาพจะดีขึ้นมาเยอะเลยเพราะไม่มีของหมักหมมทิ้งอยู่ในร่างกายแต่มีข้อคิดอีกนิดนึงตรงนี้เป็นวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทรงสั่งพระภิกษุเข้าห้องน้ำห้องส้วมนะถ้าน้ำมีอยู่เราก็ให้ใช้น้ำชำระไม่ใช่ใช้กระดาษหรือใช้อย่างอื่นทำไม นิ้วที่สัมผัสมือที่สัมผัสอุจจาระจะบอกเราได้ว่าเนื้อของอุจจาระนั้นผิดปกติไหม ถ้าท้องไส้ของเราดีนะอุจจาระของเรามันจะไม่หยาบมันหยาบมันละเอียดนั่นเป็นตัวฟ้องถึงสุขภาพลำไส้กระเพาะของเราควรกินไม่ควรกินของเรานะมันออกมาตรงนั้นนี่ความรู้ 2,500 ปีถ้าเราฝึกตัวเองอย่างนี้เรื่อยมานะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนง่ายๆมันจะรู้ตัวทันที แล้วก่อนนอนช่วยนั่งสมาธิสักหน่อยหรือสวดมนต์ให้ใจสบายสบายสักหน่อยใจสงบสงบแล้วเดี๋ยวของดีๆจะมาหาเรา ก็แค่นี้แหละ